คอลัมน์คันปากโดยชอเชอ ตามจนสำเร็จอีกเรื่อง สมฉายามิสเตอร์เกษตร เป็นสสที่ใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างสร้างสรรค์และคุ้มค่าสำหรับสัมฤทธิ์แทนทรัพย์สสชัยภูมิพรรคภูมิใจไทย ตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกมาจนถึงสมัยนี้ เรื่องความเดือดร้อนของเกษตรกร ไม่ว่าจะชาวไร่ ชาวสวน ถ้าสัมฤทธิ์ลุกขึ้นตั้งกระทู้หรือทวงถามกี่เรื่องต่อกี่เรื่องสำเร็จหมด ไม่ได้เป็นบิ๊กการเมืองที่มีอิทธิพลไปกดให้ใครต้องทำตาม แต่ทุกเรื่องที่นำเสนอหรืออภิปราย ล้วนศึกษาและรับฟังปัญหามาจากประชาชน จนหน่วยงานเกี่ยวข้องต้องรับเอาไปแก้ให้ เมื่อไม่กี่วันก่อน สัมฤทธิ์ลุกขึ้นหารือประธานสภา แจ้งไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้ผ่อนปรนหลักเกณฑ์การอนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ โดยเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 63 คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบมาตรการ เพื่อแก้ไขปัญหากรณีส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนได้รับอนุญาต และในวันที่ 11 พฤษภาคม 64 ได้มีมติเห็นชอบ ให้ขยายเวลาในการยื่นคำขอออกไป 120 วัน เป็นการผ่อนผัน นิรโทษให้มีการขออนุญาตย้อนหลัง เหตุนี้ทำให้มีหน่วยงานส่งคำขอเข้าไปจำนวนมาก แต่ผ่านมากว่า 3 ปี เรื่องที่ขอไปแทบจะไม่ได้รับอนุญาตกลับมาเลย โดยจังหวัดชัยภูมิส่งคำขอไปมากกว่า 10,000 เรื่อง ได้รับการอนุญาตมาเพียง 100 เรื่อง สาเหตุมาจากความยุ่งยากในหลักเกณฑ์ที่กรมป่าไม้กำหนดไว้ ทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังในการพัฒนาพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งหน่วยงานอื่น ตอนนั้นสัมฤทธิ์กระทุ้งแรงๆ ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตรวจสอบและปรับปรุง แก้ไขหลักเกณฑ์ขั้นตอนต่างๆที่ยุ่งยากซับซ้อน เอกสารที่ใช้มากเกินไป และการตรวจสอบในเรื่องที่ไม่จำเป็น มาวันนี้เรื่องที่ขอสำเร็จเรียบร้อย ล่าสุดครม.มีมติให้ยื่นผ่อนผันการที่หน่วยงานเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่า แต่ไม่ได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ป่ารอบที่ 3 โดยให้ยื่นภายใน 180 วัน นับตั้งแต่ครม.มีมติให้ยื่น1คำขอต่อ1โครงการ และให้หน่วยงานที่ยื่นคำขอที่ป่าไม้แล้ว ลงเลขรับแล้ว สามารถเข้าดำเนินการได้เลย โดยไม่ต้องรอขออนุญาต เป็นอีกผลงานของมิสเตอร์เกษตร เรียกว่าสมราคา เกาะติดเรื่องไหน สำเร็จทุกเรื่อง 100% อีกแล้ว